จากนั้นภาพตัดฉากมา ไอ้ที่เอ่อเหตุการณ์ที่พระรามไปตามกวาง กวางนี่คือมารีด ว่ารามเกียรติ์เนี่ยมันต้องมีความรู้ก็คือตอนพระรามออกมาตามกวางเนี่ย คือนางสีดาเนี่ยอยากได้กวาง เห็นกวาง แล้วพระรามออกมาตามกวางที่เดินมาทางขวานะฮะ พระรามตามกวางเสร็จแล้วเนี่ยไล่ไปวนกลับไปตอนซ้ายไอ้มารีดกลายร่าง แล้วก็ถูกพระรามฆ่านะในขณะที่ด้านบนนั่นคือรถของทศกัณฐ์ ภาพมันควรจะเดินไปทางขวาใช่ไหมแต่ไม่ใช่ ภาพมันเลื่อนลงมาทางซ้าย ทางซ้ายนี่อุ้มนางนางสีดาทศกัณฐ์อุ้มนางสีดา แล้วก็จะพาไปลังกาภาพมันขึ้นมาทางด้านซ้ายอีก เนี่ยไอ้พญา ชื่ออะไรนะสัมภาทีเข้ามาไล่จิกทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็ฆ่า สัมภาทีแต่ไม่ตายนะแค่สะบักสะบอม แล้วก็หนีไป เนี่ยฉากมันห้องหนึ่งเนี่ยมันดูมั่วๆยังไงชอบกล แต่ว่าผมก็พยายามเต็มที่นะ ถ้ามันเล่าซ้ายขวาอะไรเงี้ยแล้วพอมาอีกห้องหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนเรื่องละ นะฮะไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยไม่มีความสำคัญกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น มันคือ หลังจากที่มาพบ อ๋อไม่ใช่สัมภาทีโทษทีไอ้นกตัวเมื่อกี้คือสดายุ เนี่ยมาพบ แล้วก็พอระหว่างทางที่จะไปเนี่ยก็มาเจอไอ้ยักษ์ตัวเนี้ย ซึ่งมาล้อมจะจับฆ่าพระรามพระลักษณ์พระรามพระลักษณ์ก็ฆ่าไอ้ยักษ์ตัวนี้ตาย อันนี้เป็นฉากที่ทศกัณฐ์สั่งให้นางเบญกายปลอมเป็นนางสีดานะ แล้วก็ทำทีเป็น ตายแล้วก็ลอยติดน้ำลอยไปลอยน้ำไป ทีแรกนางเบญกายเนี่ยไม่ยอมทศกัณฐ์ก็ปลอบพอจนยอมแล้วเนี่ย พอเป็นนางสีดาเข้ามาเนี่ย นางสีดาวัดพระแก้วนี่อ้วนทุกรูป ถามว่าทศกัณฐ์รู้ไหมว่านี่นางสีดาปลอม รู้นะแต่มันเล่นละครคือในกลอนเนี่ยเขียนแบบ อุ้มใส่ตักอะไรเงี้ยแล้วก็ซ้ายสติกรรมก็วาดได้แค่นี้นะ ก็เกิดความมั่นใจ ก็ให้พรบอกว่าไปแล้วสำเร็จแน่ครั้งนี้ อันมีมีรูป นั่งล้อมวงดินทากันพวกสาวใช้ ตลกดีเหมือนกันนะ ไปแล้วพอลอย ตายไปเนี่ย พระรามพระลักษณ์ก็ร้องไห้นะ ไอ้หนุมานมันก็ทูลเตือนสติ บอกว่าให้ใจเย็นๆกูมีหยุดยั้งหรือไทยคิดหนุมานนี่มันปากหมานะ บอกให้พระรามรู้จักใช้หัวคิดบ้าง จากนั้นก็เอาไปพิสูจน์กัน ก็เอาไปย่างไฟคือรามเกียรติ์เนี่ยที่บอกนะฮะจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยถ้าไม่มีความรู้นี่ดูไม่รู้เรื่องพอย่างไฟนำไปกายร้อนทนไม่ไหวเหาะหนีหนุมานก็จิกหัวลงมาแล้วก็มาปรึกษาโทษกัน ลงมาด้านล่างนี่ไอ้พี่เพกบอกให้ไปตัดหัวเสียประจาน แต่พระรามเอ่อบอกว่าเห็นแก่ที่เป็นลูกของพี่เพกจะยกโทษตายให้ก็มามีมาลงโทษสุครีเป็นคนลงโทษ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทูลให้ปล่อยไปพอปล่อยไปเนี่ยภาพมันต้องย้อนกลับมาทางซ้ายอีก ไอ้หนุมานเนี่ยพาไป พาไปแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่กันสองคนในถ้ำเนี่ยไปที่ผมถ่ายภาพกากให้ดูชายหญิงอยู่กันสองต่อสองในถ้ำแปลว่ามีอะไรกันเป็นฉากอัศจรรย์ แบบจิตรกรรมฝาผนังวัดพระแก้วครับ เดี๋ยวภาพขึ้นให้ดูเต็มๆอีกที